สิบหกครึ่งอ๋อทำไมยี่สิบหกโอเค เราก็บวกลบคูณหารเสร็จเรียบร้อยนะคะ มาทำงานดึกเป็นเพื่อนเมย์ด้วยค่ะวันนี้ ปึ๊บ ลมบอดีพัด โอ้โหคนที่อยู่ข้างล่างเมย์นี่ มีคนเข้ามาดู ร้อยสี่สิบหก ของเมย์หนึ่งสอง มาไหมคะเอาสามสิบพอไม่ต้องร้อยสี่สิบหกก็ได้ นี่วันนี้เมย์แพ้ฝนนะคะรู้สึกคันจมูกยิบยิบ โอ้ยเหลือหนึ่งอีกต่างหากนะ ไปแล้วค่ะเดี๋ยวเมย์จะสร้างแบบให้เสร็จก่อนนะคะ วันนี้เมย์ไม่ได้ใส่นาฬิกามันรู้สึกแปลกๆ เจ็ด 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 สามครึ่ง ลายสี่สิบสี่ ยี่สิบสอง โอ้ยทำไมไหล่เธอถึงได้กว้างขนาดนี้จ๊ะ สิบสองเดี๋ยวไม่เขียน อกสูง สิบแปด อกห้า ยี่สิบ ก็ต่อต่อต่อยี่สิบ อันนี้ทำเข้ามาแค่สามกระเบียดนะคะนี่เมย์ฉีดไปที่ นิ้วเลยทีเดียวนะคะเมื่อกี้อันนี้เกล็ดซองเราทำไว้บางๆนะคะสำหรับผู้ชายนะ ถ้าดูมือ มือที่เมย์ใช้ตัวนี้กว่าเสียงมันไม่ค่อยดังเท่า เสียงเธอจะดังมากเลยนะ ดังไหมพี่น้อง เมย์ขอฟังเสียงพัดลมก่อนนะคะ อ๋ออันนี้แมวเสียงลงอยู่ อึบ อ๋ออันนี้แม ดังค่ะทุกคนซ่าซ่าซ่า ไปฟังย้อนหลังเนาะหงุดหงิดมากเลยนะคะ โอเค มีจะทำภายใน สามสิบนาทีจะเสร็จไหม อย่างรวดเร็วนะคะวันนี้ไม่ เล่นเยอะเนาะ ซาซาซาปึ๊บ เดี๋ยวรอก่อนนะคะ อ๋อ ถ้าอันนี้ไม่ตรงกับที่เมย์กำลังพูดอยู่ แสดงว่ามัน มันชัดไหมเนาะมันมันมัน ที่เมย์ทำตรงนี้ก็เพื่อว่าถ้ามัน สมมติว่ามัน ไม่ชัดนะคะเราก็จะ ให้มันไปที่เสื้อผ้าเลยนะคะ นี้นะเดี๋ยวดูก่อนปึ๊บ ปั๊บ ไปจ้ะ เสื้อผ้าแล้วจ้ะ โอเค กดไฮไลท์ไว้นิดนึง